รู้หรือไม่ว่าผู้บัญชาการแห่ง Dark Angel The First Legion อันยิ่งใหญ่ทรงพลัง และเป็นต้นแบบแก่ Legion ลำดับต่อๆไป ก่อนการมาถึงของไพรมาร์นั้น ใครคือผู้บัญชาการเป็นผู้นำที่แท้จริงของ Dark Angel วันนี้เราจะมาพูดถึงคนผู้นี้กัน Holguin ผู้บัญชาการผู้เยือกเย็นและเด็ดขาดแห่งหน่วย Terminator ชั้นยอด Deathwing และเป็นผู้ได้รับสมญานามอันน่าสะพรึงกลัว Deathbringer ผู้นำพาความตาย เขาได้รับใช้จักรวรรดิตลอดช่วงสงคราม Great Crusade และ Horus Heresy แต่ถึงแม้จะมี character ที่ออกไปทางดุดัน น่าเกรงขาม แต่เขาก็ยังเป็นแอตทาเทสที่มีวาทศิลป์ด้านการทูตอย่างน่าประทับใจ ในช่วง Great Crusade เขาเป็นหนึ่งในนักรบเพียงไม่กี่คน ที่รอดชีวิตจากสงครามแรงดันเซโนไซด์ที่เป็นสงครามกวาดล้างซีนอสลังดาทั้ง 3 ครั้ง และครั้งหนึ่งเขาเคยยืนหยัดอยู่แนวหน้าของทุกสมรภูมิของลีเจียน แต่เมื่อไพมาร์คไลออนเอลจอห์นสันมาถึง เขาก็เริ่มเก็บตัวและถอยห่าง และเน้นไปที่การแนะนำในฐานะที่ปรึกษาใกล้ชิดของไพรมาร์คแทน แต่ถึงอย่างนั้นผู้บัญชาการและนักการทูตผู้ชาญฉลาดผู้นี้ก็ยังรู้สึกเบื่อหน่ายต่อการกระทำบางครั้งของไพรมาร์คไลออนเหลือเกิน ในสงคราม Horus Heresy เขาได้ติดตามไพรมาร์คไลออนเอลจอห์นสันเดินทางไปยังแมคแครกดาว homeworld ของอัลตรามารีนที่เกิด Ruinstorm จากการที่พวก Word Bearer สร้างขึ้น มันได้ตัดขาดการติดต่อสื่อสารและการเดินทางข้ามมิติของเหล่าแอตทาเทส แต่พวกเขาก็ได้มาถึงยังแมคแครกจากการส่งสัญญาณจากเครื่องมือโบราณฟาลอสและต่อมาในความขัดแย้งในสงครามทามัสครูเซดที่เป็นศึกปะทะกันระหว่าง Dark Angel กับ Night Lord ที่ซึ่งต่อมาเขาต้องเอาชีวิตรอดจากการเข้าต่อสู้กับคอนราดเคิร์สไพรมาของ Night Lord จนกระทั่งจับกุม The Night Haunter ได้สำเร็จเมื่อการเดินทางมาถึงที่หมายอย่างแมคแครกไลออน กาลิมาและเซงกิวเนียสได้ร่วมกันก่อตั้ง Imperial Secundus เพื่อต่อชีวิตให้กับจักรวรรดิที่ไม่รู้ว่าตอนนี้อยู่ในสภาพเป็นเช่นไร แต่การควบคุมเคิร์สนั้นล้มเหลว การหลุดออกจากที่คุมขังของ Night Haunter ได้สร้างความชิบหายไปทั่วทั้งเมืองของแมคแครกที่เปรียบเสมือนอัญมณีแห่งอัลตรามาเหล่า Dark Angel ที่ไม่ยอมรับในความล้มเหลว จึงได้ออกตามล่าเคิร์สไปทั่วทั้งเมือง และระบบดาวเซพาร์ Holguin ได้เป็นผู้บัญชาการหลักในยุทธการการตามล่าบนเซพาร์ระหว่างการไล่ล่าและตามหาเคิร์สไปทั่วทั้งอัลตรามา หลังจากที่ไลออนประกาศกฎอัยการศึกบนดาวแมคแครกเนื่องจากการกบฏของชาวอิลิเลียนที่เชื่อว่ามีความเชื่อมโยงกับเคิร์ส Holguin ก็ได้บังคับใช้กฎหมายการปกครองของ Dark Angel อย่างโหดเหี้ยมและไร้ความปราณีบนดาวนั้น แต่ถึงแม้จะมีประสิทธิผล แต่ก็ไม่เป็นผลดีต่ออัลตรามารีนและไพรมาผู้ปกครองดาวเลย และ Holguin ยังคงทำหน้าที่ของเขาต่อไปทั้งในช่วงก่อนและหลังยุค Imperial Secundus ที่เป็นสงครามรอบนอกระบบดาวอัลตรามา โดยเป็นผู้บัญชาการกองกำลัง Dark Angel ในยุทธการที่เพียรานและยุทธการดาวินครั้งที่ 2 ร่วมกับฟาริสเลดลอสผู้นำหน่วยเดรดวิงและอนาคต Chapter Master คนแรกของ Dark Angel Holguin และฟาริสเป็นผู้บัญชาการกลุ่มเฮกซาแกรมาตันเพียง 2 คนจากปีกทั้ง 6 ของลีเจียนหน่วยรบพิเศษระดับสูงเฉพาะของ Dark Angel ที่รอดชีวิตจากการหลบหนีออกจาก Ruinstorm ได้สำเร็จ